อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับคลิปนี้นะ เราจะพามาดูรถไฟฟ้านะครับ ที่มีในตลาดตอนนี้ทั้งหมดนะครับ ของค่าย WL-Toys นะครับ ที่ตอนนี้แบบเป็นอะไรที่แบบว่า ฮิตมากๆ มีเพื่อนๆสอบถามกันมาเยอะมากเลยนะครับว่า รถไฟฟ้าเนี่ยของค่ายเนี่ยตัวไหนนะครับน่าเล่นมากนะครับ ตัวไหนตอบโจทย์กับคุณลูกค้าแบบไหนยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ เราจะพามาดูกันนะครับ เพราะว่ามันมีให้เลือกเยอะมากหลายรุ่นมากนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นรถไฟฟ้านะครับ ค่าย WL-Toys นะครับ นะจะมี นี่นะครับ อ่าสเกลหนึ่งต่อยี่สิบแปดนะครับ ตัวนี้นะ เป็นเครื่องรีโมท สองจุดสี่ จี นะฮะ ความเร็วอยู่ที่ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ หน้าตานะครับรีโมทเป็นแบบนี้เลย รีโมทใหญ่นะฮะ ใหญ่มาก ใหญ่กว่าตัวรถอีกนะฮะ นี่นี่คือ ฟีเจอร์ที่ได้มานะครับอ่า เป็นรถไฟฟ้าที่ตอนนี้ถือว่าราคานะครับไม่แพงนะครับพันต้นๆนะครับ แล้วก็ได้ฟังก์ชันที่ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ สเกลหนึ่งต่อยี่สิบแปดนะครับ แล้วก็ความเร็ว สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็เป็น speed นะครับ เร่งเร็วตามมือเลยนะครับ แล้วก็เป็นเลี้ยวแบบ servo นะฮะ แล้วก็ตัวรถเองนะฮะ จะมี body ให้เลือกอยู่ประมาณ หก แบบนะฮะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ นะ แบบแรกจะเป็นตัวนี้ รหัสนะครับ เค เก้าหกเก้า นะครับ แล้วก็ตัวถัดมานะครับ นี่ body แบบนี้เลยนะครับ ขาวตัดฟ้าสวยนะครับ ตัวนี้ เค เก้าเจ็ดเก้า นะครับ แล้วก็นี่เลยถึงตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ เค เก้าแปดเก้า นะครับ เป็นทรงแบบ Ford Focus นี่ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่อ่า เป็น best seller เลยนะครับ ของทางร้านเลยนะครับ ตัวนี้ขายดีที่สุดนะครับ body นี้นะครับ แล้วก็ถัดมาเป็น พี เก้าสามเก้า นะ แล้วก็ พี สอง พี เก้าสองเก้า นะครับ แล้วก็ เค เก้าเก้าเก้า นะครับ ทรงเป็นแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็น ตัว ตัวเล็กนะฮะ ตัวเล็กที่สุดในของค่าย แต่ ฟังก์ชันที่ได้มาถือว่าคุ้มค่า นะครับ กับราคานะครับ ประมาณประมาณพันต้นๆนะฮะ ถือว่าตัวนี้นี่ก็ถือว่าน่าเล่นนะครับ หลังจากกระแสที่ว่าอ่าก่อนหน้านี้มีกระแสรถกระป๋องนะฮะ หลายๆคนก็เอาเจ้าตัวเนี้ย ไปเล่นไปแข่งแทนนะครับ เพราะว่าราคา อ่า ถือว่าราคาดีนะครับ สเกลหนึ่งต่อยี่สิบแปดก็ประมาณใกล้ๆกันกับรถกระป๋องนะฮะ แต่ ทำเรื่อง speed ได้ดีนะฮะ เร่งเร็วตามมือนะ เลี้ยว servo ด้วยถือว่าคุ้มมากนะฮะ นะ ถัดมานะครับ ตัวนี้เลยนะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ตอนนี้นี่ในตลาดนี่บอกเลยว่าฮอตมาก ออกมาแป๊บเดียวหมด ออกมาแป๊บเดียว ต้องรอสินค้าเข้าใหม่เรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ความเร็วอยู่ที่นี่เลย เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตัวนี้เป็น อ่าแบต LiPo ด้วยนะครับ ตัวนี้นะหน้าตา body เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับล้อเป็นแบบนี้นะ สเกลนะสเกลอยู่ที่หนึ่งต่อสิบแปดนะครับ ความเร็ว เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ ก็จะมี body ให้เลือกอยู่ประมาณ นี่นะครับ สี่ แบบ แบบนี้เลยนะ แบบแรกนะครับก็จะเป็นรหัส เค เก้า สอง เก้า บี นะครับ ถัดมาก็จะเป็น เอ เก้า ห้า เก้า บี นะฮะ เป็นทรงแบบนี้นะ สีเขียวสวยเหมือนกัน แล้วก็จะเป็น เอ เก้า หก เก้า บี นะฮะ เอ เก้า เจ็ด เก้า บี จะเป็นตัวที่เมื่อกี้ให้ดูนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้ถือว่าเป็น body ที่ best seller ของรุ่นนี้นะฮะ ขายดีมากนะครับ อ่ะ นี่เดี๋ยวให้ดูตัวจริงของอ่าเจ้าตัว เอ เก้า ห้า เก้า บี นะฮะ body เป็นแบบนี้นะฮะ สังเกตนะฮะ ล้อของตัวเนี้ย ตัวยางนะไม่เหมือนกันนะ นี่เลยนะครับ สวยงามมากนะฮะ นะ ตัวนี้นะครับ เป็นทรงแบบ เป็นสไตล์แบบว่า ออฟโรดนะฮะ เล่นได้ทุกผืนผิวเลยนะ อ่า พื้นผิวเลยนะฮะ จะเป็นทางเรียบทางฝุ่นนะครับ นะ ได้หมดนะครับ แต่เน้นว่าตัวนี้นี่ผมแนะนำว่าเล่นทางฝุ่นนี่ถือว่ามันมากนะฮะ ก็ทำความเร็วได้ดีนะฮะ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ แบต LiPo ด้วย speed เร่งเร็วตามมือเลี้ยว servo นะครับ ถือว่าตัวเนี้ยคุ้มค่ามากนะครับ ถัดมานะครับ จะเป็นรถทรงสไตล์ buggy นะฮะ นะ แบบนี้นะครับ ตัวนี้จะชื่อรุ่นว่า หนึ่งสองสี่สองแปด นะครับ จะมี body ให้เลือกประมาณ ห้า แบบนะครับ แบบแรกจะเป็นตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เป็น best seller นะครับ ตัวที่ขายดีที่สุดนะ หนึ่งสองสี่สองแปด บี ไอ้หนึ่งสองสี่สองแปด นะครับ นี่นะครับ จริง หน้าตาเป็นแบบนี้เลย ทรง buggy นะฮะ ดำตัดเขียวนะฮะ body นะ เป็นแบตลิเธียมนะฮะ ลิเธียมไลออนนะครับ อ่า สเกลหนึ่งต่อสิบสองนะฮะ ขับเคลื่อนสี่ล้อ speed อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ นี่เลยนะ สวยนะครับ ด้านหน้าด้านบนมีไฟนะฮะ ไฟส่อง ตัวนี้ลุยน้ำได้นะครับ หนึ่งสองสี่สองแปด นะครับ แล้วก็ อ่า นี่นะครับ ตัวถัดมานะครับ จะเป็นสีนี้นะฮะ body เป็นแบบนี้ หนึ่งสองสี่สองแปด ซี นะฮะ แล้วก็ หนึ่งสองสี่สองแปด เอ นะฮะ เป็นทรงสไตล์แบบ เอ ที วี นะ แล้วก็อีกตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ขายดีมากนะครับ ก็จะเป็นตัวสีฟ้าอย่างนี้นะฮะ หนึ่งสองสี่สองแปด บี นะ ตัวนี้ ตัวนี้จะพิเศษกว่าเพื่อนๆหน่อยนิดนึง เพราะว่าตัวเนี้ยตัวรีโมทที่ได้มาจะเป็นรีโมทหน้าจอแบบดิจิตอลนะฮะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นตัวนี้นะฮะ หนึ่งสองสี่สองสาม นะครับ เป็นทรงแบบ A-Cross นะครับ นี่เลยนะ นี่บอกเลยว่าเล่นได้ออฟโรดนะฮะ ทางหินทางลูกรังทางฝุ่นนะได้หมดเลย ตัวนี้นะครับ เป็นทรงแบบ buggy นะฮะ ถัดมานะครับจะเป็นตัวนี้ นะ ตัวนี้นะ WL-Toys นะครับหนึ่งสองสี่สองเก้านะครับ สเกลเท่ากันนะครับหนึ่งต่อสิบสองแต่ตัวนี้ body รถเนี่ยจะใหญ่หน่อยนะเป็นสีขาวนะครับขาวตัดดำนะฮะ ใครที่ชอบสไตล์แบบสีขาวล้วนๆนะฮะแบบว่าสีแบบอืมอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็ถือว่าสวยมากนะครับ แล้วก็จะมีไฟด้านบนนะฮะไฟสองด้านบนเนี่ยตัวนี้ body ใหญ่นะครับเหมือนกันนะครับความเร็วอยู่ที่ประมาณห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ แบตเป็นอ่าเหมือนกันนะครับลิเธียมไอออนนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อเหมือนกัน speed เร่งเร็วตามมือนะฮะ อ่าตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าเล่นนะครับหนึ่งสองสี่สองเก้า number นะครับ ถัดมานะครับอันนี้เลยตัวนี้เป็นตัวที่เพิ่งออกมาได้ไม่นานนะครับตัวนี้ถือว่าตอนนี้กำลังฮอตฮิตเหมือนกัน เป็นตัวใหม่นะฮะ King of Speed นะครับตัวนี้รหัสอ่า WL-Toys หนึ่งสองสี่ศูนย์เก้านะครับ ตัวนี้เป็น ตัวที่ทำความเร็วได้ดีที่สุดนะฮะของค่าย WL-Toys ตอนนี้นะฮะนี่เลยเขาชูมาที่ เก้าสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สังเกตที่ล้อนะฮะ ที่ล้อจะเป็นสไตล์แบบล้อตะกุยนะตัวนี้บอกเลยว่า ความเร็วเร็วมากแล้วก็ เล่นทางลุยฝุ่นนี่อีกตัวหนึ่งเลยที่ผมแนะนำว่ามันมากเลยนะครับตัวนี้ นะจะมี body เป็นประมาณนี้นะครับ จะมีด้านในนี่จะมีคนสองคนนะ จากแตกต่างจากตัวรุ่นอื่นๆที่มีคนหนึ่งคนนะฮะตัวนี้ จะมีสีให้เลือกอยู่ประมาณสามสีนะตัวนี้จะเป็นสีขาวดำแล้วก็ตัดแดงหลังคาแดงนะครับแล้วก็ ถัดมานี่นะสีสีถัดมานี่เป็นสีนี้นะฮะ ขาวดำแล้วก็ตัดด้วยเหลืองนะครับ แล้วก็นี่เลย เป็นขาวดำนะฮะหลังคาดำนะสเกลหนึ่งต่อสิบสอง speed ดีมากนะครับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ที่พิเศษกว่าเพื่อนๆเลยนะตัวนี้ก็คือ ตรง แกนด้านล่างนะครับตรงปีกนกเนี่ยเป็นปีกนกอ่าเป็นแกนเป็นเป็นอลูมิเนียมนะเป็นเหล็กนะ ถือว่าแข็งแรงมากนะตัวนี้เลย เดี๋ยวผมให้ดูฟังก์ชันของมันนะฮะ นี่เลย รีโมท สองจุดสี่ จี นะฮะ เป็นแบตลิเธียมนะเป็นแบตลิเธียมขับเคลื่อนสี่นะ นี่เลยนะฮะกันน้ำนะ ด้านบนนะเป็นประมาณนี้ ตัวนี้นี่ นี่เลยนะฮะที่บอกไว้นะฮะตัว เป็นคือเฟืองเหล็กทุกอย่างนะฮะแล้วก็นี่เลยนี่นะฮะที่เมื่อกี้บอกไปนะฮะตัวปีกนกรุ่นนี้นะครับ นะเป็นเหล็กนะครับเป็นอลูมนะ แข็งแรงนี่นี่ metal part นี่เป็น เหล็กหมดเลยถือว่าตัวเนี้ย โอ้แข็งแรงมากทั้งตัวรถเองทั้งแข็งแรงแล้วแถมยัง ทำ speed ได้ดีนะเป็นพี่ใหญ่ที่สุดในรุ่นนะฮะสเกลจริงๆเท่ากับอ่าพวกหนึ่งสองสี่สองแปดนะฮะสเกลหนึ่งสิบสองนะ นี่นะฮะตัวนี้นะฮะ ก็นี่ทั้งหมดนะครับของค่าย WL-Toys รถไฟฟ้านะครับ ที่วันนี้ทางร้านเอามาแนะนำนะ ก็เผื่อเพื่อนๆที่ กำลังมองหาอยู่แต่ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับ ลองดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็ ลองดูว่าตัวเองนี่ชอบรถ สเกลประมาณเท่าไหร่แล้ว ต้องการความเร็วประมาณไหนนะครับ ที่ตอบโจทย์เราเราจะไปเล่นแบบทางแบบไหนทางเรียบทางฝุ่นนะ ชอบสไตล์แบบไหนนะฮะก็ ลองสอบถามเข้ามาที่เพจเราได้นะครับ ตัวนี้นะ เพจ SYNK Smartshop นะครับ ใน Facebook หรือว่าจะโทรเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หก หนึ่ง สาม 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 หนึ่ง เก้า นะครับ หรือว่าดูที่ YouTube อยู่ก็สามารถคอมเมนต์ที่ ใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวทีมงานเราติดต่อกลับไปนะครับ นะตัวนี้นะครับ โอเคก็ที่สำคัญนะครับเพื่อนๆยังไงฝากกดติดตาม Subscribe นะครับ ใน YouTube ช่องของเราให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของ ทาง ร้านเรานะครับ โอเคครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ